ชายคนนี้เห็นตัวหนอนเล็กๆในน้ำของเขาอย่างกระทันหัน หลังจากบดขยี้หนอนนาฬิกาของเขาก็หยุดทำงาน ชายคนนั้นรู้สึกว่าโรงพยาบาลแห่งนี้แปลกประหลาด เขาไปหาผู้อำนวยการและบอกว่าฉันอยากออกจากที่นี่ แต่จู่ๆเลือดก็ไหลออกจากจมูกของเขา ผู้อำนวยการตรวจตาของเขา ผู้อำนวยการคิดว่าเขาไม่มีปัญหาอะไร จากนั้นพวกเขาให้เขาเข้ารับการบำบัดด้วยน้ำ ชายคนนั้นนอนอยู่ในถังน้ำขนาดใหญ่ พวกเขาพยายามขจัดสารพิษออกจากร่างกายของเขา แต่ปลาไหลตัวหนึ่งค่อยๆว่ายเข้ามาใกล้ ทำให้ฝูงปลาไหลมารวมตัวรอบตัวเขา เขาเคาะถังเพื่อขอความช่วยเหลือ แต่หมอไม่เห็นเขา ทันใดนั้นท่อออกซิเจนของเขาตกลงไปในน้ำ เขาเปิดฝาถังไม่ได้ ไม่นานเขาก็หายใจไม่ออก และค่อยๆจมลงไป จากนั้นพวกเขาก็ช่วยเขาไว้ แต่ในถังไม่มีอะไรเลย พวกเขาบอกว่าเขามีอาการหลอนเพราะการรักษา วันรุ่งขึ้นชายคนนั้นเห็นฝาโถส้วมขยับ และเขาเห็นปลาไหลอีกครั้ง แต่เขาไม่คิดว่านี่เป็นภาพหลอน เขาจึงทุบแก้วน้ำและตัดเฝือกที่ขาของเขา เขาตกใจที่เห็นว่าขาของเขาหายดี และไม่มีรอยบาดเจ็บใดๆ